เราทำไร ดูเต็มปากเลยแม่ อ้าปากหมดยัง อ่ะเต้นยังไงนะเต้นสลับขาไงนะ ท่าอะไร เรียกว่าท่าอะไร
เอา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 ออกมา
ค่ะ
อ้วนๆปากไกลไฟโดนลูก
ไปหาพ่อไปหาพ่อ
เดินมาเดินมา ลงมารับข้าวลูกมา อ้าปาก หมูอ้าปาก โอเค ไปจับน้องมา ต่อกินอะไรข้างมาข้างมา กินปลาหมึกเต็มปากอยู่ <laughs> อ้วนอ้วนสิ่งที่ทุสิ่งที่ลูกกิน
เนี่ย
มานี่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 
ทางปากทางเลือดออกนะถ้าก็เค็มอีกเนี่ยนะหัวกุ้งอะ
มานี่มานี่ลูกมา มานี่เร็วตอนนี้ วันนี้ปาร์ตี้หน้าบ้าน
ฮัลโหล
เอาเอา
ฮัลโหล ฮัลโหล
เจอปากไกไฟจะเข้าตาลูกได้นั่นนะ
ฮัลโหล
มาเอาลูก
เอาตะแกรงไว้ตรงนี้เอาตะแกรงไว้ตรงนี้
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลทำอะไรอยู่
จะป้อนข้าวเด็กเอามาเด็กอ้าปาก
อันนี้อ่ะนี่นี่นี่อ่ะ
หนึ่งสองสาม โอ้ โหโหไปไปดิฟได้ไปเร็วแม่ย่างหมูอยู่ไป let's go เธอเธอแงกพัดลมไหมพี่ ปากกายไฟลุกแล้ว นั่นแหละทีเนี้ยมึงจะไหม้เลยนะหมูเนี่ย ไปดิฟ เบอร์ กลับมากลับมา แครอทมานี่แครอทนี่มา
มาแล้วค่ะ
เอ้ย
ฮัลโหล
ครับหมดยังอาปาก
พ่อพ่อก็